เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corolla Altis รถบ้านนะครับคันนี้ไม่ใช่แท็กซี่ครับเป็นรถบ้านเดิมๆบางๆครับเครื่องเกียร์ดีบอดี้เดิมบางไม่มีชนหนัก สียังโอเคครับยังเงางามด้านบนมีแลกเกอร์ด้านแดดเลียบ้างนะครับ สีเดิมๆบางครับก็ตามอายุการใช้งานปี ศูนย์สี่ หนึ่งจุดหก อี น้ำมันล้วนๆเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นช่วงล่างดี ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับระบบเบรก เอ บี เอส มีประกันชั้นสามบวกให้ด้วยนะครับภาษีปีหน้าเล่มเอกสารชุดโอนครบๆสีด้านบนอาจจะมีด้านมีแดดเลียบ้างครับตามรูปนี้เลย โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานได้อีกยาวครับรุ่นนี้อึดทนแน่นอนในราคา ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับรุ่นนี้ ห้องเครื่องเดิมๆขนาดบางๆครับไม่มีชนหนัก สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่สายสี่อ้อมน้อยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ